นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
ขับรถพาคู่เดทไปเดทแรกวันวาเลนไทน์ไม่ควรทำแปดสิ่งนี้ในรถนะครับ ผมจะพาไปรับชมว่าแปดสิ่งที่ไม่ควรทำมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ หนึ่ง เช็คมือถืออยู่นั่นแหละ ไม่ว่าจะตอบแชทหรือรับโทรศัพท์เพื่อนแล้วคุยยาว ขับรถก็ไม่ควรเล่นมือถืออยู่แล้ว ยิ่งมีคู่เดทนั่งอยู่ข้างๆ อีกยิ่งไม่ควรใหญ่ กว่าจะชวนเขาหรือเธอมาออกเดทได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับทำไมไม่ใช้เวลานี้ทำความรู้จักกันและกันให้มากขึ้น เชื่อได้ว่าคู่เดทก็รอคุยกระหนุ่งกระหนิงกับคุณอยู่นะ สอง แวะเติมน้ำมัน การแวะปั๊มเพื่อเติมน้ำมันหรือเติมแก๊สหลังจากรับคู่เดทแสดงให้เห็นถึงความเป็นคนไม่วางแผน นอกจากเสียเวลาคู่เดทแล้ว ยังทำให้เสียอารมณ์ด้วย แล้วอีกอย่างปั๊มน้ำมันเป็นสถานที่ที่ทั้งกลิ่นเหม็นและไม่น่าดูชม ถ้าไม่อยากเสียแต้ม หัดวางแผนเติมน้ำมันเติมแก๊สก่อนถึงวันจริงเถิดนะ อ๋อ นี่ยังไม่รวมถึงการน้ำมันหมดกลางทางที่เชื่อได้เลยว่าจะทำให้คู่เดทของคุณเซ็งสุดๆ สาม พาหลง อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นความไม่รู้จักวางแผนก็คือ การพาขับวนไปวนมา เหมือนจะถึงที่หมายแล้วแต่ก็ยังไม่ถึงสักที ถ้าคิดจะพาคู่เดทไปยังสถานที่ที่ตัวเองก็ไม่เคยไป ก็ทำการบ้านให้ดี เช็คแผนที่หน่อย ถ้ามีเวลาก็ลองทดสอบขับจริงสถานที่นัดไปยังจุดหมายปลายทาง สี่ ซิ่งไปไหนพ่อ ถ้าคิดจะแข่งรถแล้วก็ อย่าได้มาทำเอาวันนี้ ไม่ห่วงตัวเองก็ห่วงคนพิเศษที่นั่งข้างๆ การขับซิ่งหรือขับแข่งกับรถคันอื่นอาจยังทำให้คุณดูเป็นคนอารมณ์ร้อน ซึ่งคู่เดทของคุณอาจจะมองว่าเป็นคุณลักษณะที่ไม่พึงประสงค์อีกด้วย ห้า ท้องเฟ้อเรอตด การเรอและตดในที่ปิดมิดชิดอย่างรถถือเป็นหายนะอย่างยิ่ง และยิ่งมีคู่เดทของคุณนั่งดมกลิ่นอบอวนนั้นด้วยแล้วใหญ่ ทางป้องกันคือ ถ้าจะพาคู่เดทไปทานอาหาร พยายามอย่ากินอาหารที่ทำให้ท้องอืดเช่น อาหารกากใยสูงอย่างผลไม้ อาหารน้ำตาลสูง ผลิตภัณฑ์จากนม แต่เมื่อถึงคราววิกฤตมาเยือนจริงๆ ให้หันมาหาคู่เดทเพื่อถามว่าขอเปิดกระจกระบายลมหน่อยได้ไหม แล้วยื่นหน้าออกไปเลย โดยที่หวังว่าทิศทางลมจะเป็นใจไม่พัดกลิ่นย้อนกลับเข้ามาในรถ ส่วนเรื่องตดเนี่ย คุณอาจจะต้องอั้นไว้แล้วหาห้องน้ำที่ใกล้ที่สุด หก แคะฟัน เราเข้าใจว่าการรู้สึกว่ามีเศษอาหารติดฟันน่ารำคาญเพียงใด แต่ห้ามใจไว้อย่าได้พยายามเอาลิ้นดุนเอาเศษอาหารออกจากฟันอย่างประเจิดประเจ้อ ดูเศษอาหารดังจวบจวบ หรืออย่าได้คิดที่จะหลอกคู่เดทให้มองวิวด้านซ้ายมือ แล้วใช้นิ้วแคะฟันด้วยความรวดเร็ว โดยที่หวังว่าเขาหรือเธอจะไม่เห็นเป็นอันขาด เคล็ดลับคือที่ร้านอาหารนั่นเอง หลังจากทานอาหารเสร็จให้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำและบ้วนปาก ใช้ไหมขัดฟันตรวจทานความเรียบร้อยในกระจกก่อนจะกลับมายิ้มฟันขาวที่โต๊ะ เจ็ด เมาแล้วขับ หากมีความเป็นไปได้สูงที่มื้อเย็นวันวาเลนไทน์นี้จะมีไวน์หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย ก็จงดื่มแต่พอประมาณ คุณคงไม่อยากเจอซีนโดนตำรวจปรับเพราะขับรถในขณะที่แอลกอฮอล์ในเลือดสูงเกิน หรือพาคู่เดทไปประสบอุบัติเหตุหรอกใช่ไหมล่ะครับ ถ้าไม่ชัวร์ทิ้งรถไว้ที่บ้านแล้วนั่งแท็กซี่ดีกว่า อีกเหตุผลหนึ่งที่คุณไม่ควรดื่มให้กลุ่มเกินไป เพราะมันอาจจะทำให้เกิดอารมณ์คึกคะนองจนทำให้คุณเผลออะไรไม่ดีไม่งามในเดทแรกด้วย แปด ขับรถโดยไม่มีประกัน แม้คุณจะระวังอย่างดีไม่เล่นมือถือขณะขับรถ ไม่ดื่มแล้วขับ ไม่ขับซิ่ง แต่ท้องถนนเต็มไปด้วยรถมากมาย ซึ่งทำให้ชะตากรรมของคุณและคู่เดทไม่ได้อยู่ในมือของคุณคนเดียว การมีประกันทำให้มั่นใจได้ว่าคุณและคนที่นั่งข้างๆจะได้รับการคุ้มครองเสมอไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุใด เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับขับรถพาคู่เดทไปเดทแรกวันวาเลนไทน์ไม่ควรทำมีอะไรบ้าง ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ